สวัสดียามเช้าๆนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องขาในช่องเหรียญ ของรักของหวงซึ่ง หลายๆท่านก็เข้ามาติดตามรับชมกันอยู่เสมอมาให้กำลังใจในช่องนี้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แม้ว่าท่านที่เข้ามาติดตามจะยังน้อยนะคะ ก็ไม่ปลื้อนะคะเราก็ ว่ากันไปตามที่ สามารถสนับสนุนกันได้นะคะ วันนี้ก็นำเหรียญสวยงามนะคะซึ่ง จองเหรียญของเราก็ว่องโฉบมากนะคะเหรียญ5 บาท เพราะจะมีลักษณะที่ชัดเจนสวยนะคะ ด้านหน้าประพักษ์ของพ่อหลวงร.9ก็ชัดเจนนะคะ เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9แล้วมีประพักษ์ของพ่อหลวงร.9อยู่ตรงกลางนะคะ ขอบเหรียญก็สวยงาม มาดูด้านล่างก็จะเป็น ราคา5 บาทนะคะ มีเสียง รบกวนมากนะคะเสียงหมาเห่ามั่งเสียงรถวิ่งมั่งก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันนี้ไม่สามารถที่ไปทำที่ตรงไหนได้ที่สามารถเก็บเสียงได้ก็ต้อง ฟังกันไปชมเสียง ธรรมชาติกันไปด้วยนะคะ ด้านบนก็เขียนไว้ว่าประเทศไทยพ.ศ. 2542ซึ่งหลายๆท่านก็มีเหรียญนี้อยู่แล้วนะคะแน่นอน ท่านที่เก็บตั้งใจสะสมจริงๆก็ต้องมีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็มาพูดคุยกันเพื่อความ ชอบที่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษปี ส่งเลยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะคะสวยงามซึ่งใครที่ว่ายังจำวัดนี้ไม่ได้ก็ บอกอีกครั้งนะคะวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะคะ เหรียญ5 บาทนี้ก็ ถ้าถามว่ามีราคาไหมมันอยู่ที่ความพอใจของคนซื้อนะคะคนซื้อบางคนก็ซื้อนะคะ เราก็ยังไม่มีเก็บ ก็ไม่รู้ย่าจากไหน พอพลิกตึงเป็นปศอื่นพลิกตึงเป็นปศอื่นก็อยากย่าปศนี่ก็ซื้อนะคะนั่นมันอยู่ที่จุดมุ่งหมายของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าใครที่มีแล้วเขาก็ไม่ซื้อ แต่ถ้าใครที่ไม่มี ก็อยากจะซื้อเก็บไอ้กรอบตุกปศนะคะ สนุกสนานนะคะ ปลีกอ้ากันเวลาได้เบี้ยต้น มากะ ได้เรียนมากับปลิกดูปลิกดูปลิกดูจนเบื่อเลยนะคะ <laughs> เบื่อที่จะพลิกแล้วนะคะ เรียนปศ2542แต่ตามราคามีแล้วไหม บอกเลยนะคะว่ามีใน ความรู้สึกของคนที่อยากได้ แต่ถ้าคนที่ยังไม่อยากได้ราคาก็ไม่ถึงกันว่าจะแพงนะคะ ถ้า UNC หรือเหรียญใหม่ก็จะมากกว่าหน้าเหรียญเล็กน้อยนะคะ 10 บาท 20 บาทเก็บไว้ดีกว่านะคะ หรือว่านำไปจับจ่ายจ่ายสอยในตรงตลาดคนนะคะ ถ้ามีเหรียญโรงเรียนมันช่วงนี้ก็ไม่ ค่ายไม่ใช้นะคะ ก็เก็บไว้จนกว่าจะมาก หลายๆเหรียญถึงจะนำไปขายนะคะ จำนวนการผลิตของเหรียญปศ2542นี้ก็ผลิต ไม่ใช่น้อยนะคะ แต่ก็ไม่มากสักเท่าไรถ้าเทียบกับเหรียญอื่น ผลิต 50,780,000 นะคะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะคะ ถ้าผิดพลาดก็อภัยด้วย 50,780,000 ก็ถือว่ายังไม่มาก เพราะว่าบาง เหรียญผลิตเป็นร้อยว่าล้านก็มีนะคะ ซึ่ง ช่วงนี้นำไม้รับชม กันเพราะถือว่าเหรียญปศในที่ยังไม่ได้ลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชม พอหาได้หาพบก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเลย ซึ่งถ้าตามถึงสาระบางท่านที่เขาเก่งๆเขาจะมองว่าไร้สาระไม่มีอะไร เขาบอกว่าไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรค่ะมีแต่ลูกตางตังอยู่โรงเรียน <laughs> อยากว่าร้อยดังๆ เพราะว่าการทำคลิปเราบอกเลยนะคะว่ายังไม่รับซื้อ แล้วก็ไม่ขายใคร เรามาทำเพื่อได้พูดคุยกันนี่ค่ะ คนเราอยู่บ้านบางทีก็หลังจากการที่เราทำอ่านเสร็จแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนฝูงมั่งก็พูดคุยใน กลุ่มที่ชอบเหมือนกัน มันก็พูดกันรู้เรื่องสักนิด แต่ถ้าว่าไปพูดคุยกับแม่ค้าที่ขายนมจีนบางทีใจก็รู้เรื่องก็ไม่สนใจก็สนใจเรื่องนมจีนเรื่องปักนอ เราชอบเรียนเราก็พูดคุยกันเรื่องเรียนเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ใครที่ก้าวมาคอมเมนต์เป็นประจำนะคะ เหมือนมีผีคนนึงนะคะ ไม่ทราบผีว่าน้องนะคะ อาจจะเป็นน้องก็ได้ ก็อนุญาตเรียกผีนะคะ ผีพีระพงศ์ถ้าจำไม่ผิดนะคะเขาก้าวมาให้กำลังใจตลอดก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่าน ไม่มองข้ามช่องนี้ก็ให้กำลังใจมาเสมอ FC ที่ติดก็ติดตามเรื่อยๆ ไม่ทราบว่าเป็นใครกี่คนก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะท่าน เมตตาท่านชอบแล้วและท่านถึงจะกด เพราะไม่มีการบังคับอะไรใครได้นะคะ เหมือนเราเข้าไปแลช่องไหน ถ้าเราเห็นเขาพูดดี เราเห็นเขาให้สาระมั่ง เราก็กดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำให้ท่านเดือดร้อน แต่ว่ากดติดตามแล้วทำให้ท่านต้องเสียเบี้ยเสียทอง ไอ้นั่นก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆ ท่านคงจะมีเหรียญ พ.ศ. 2542 แล้ว มีเก็บกันแล้วราคา 5 บาท ถ้ามีมากๆ ก็เอาไปจ่ายก่อนนะคะ เพราะจากการไปสืบค้นราคาก็ยังไม่แพงสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป อย่าลืมแวะเวียนเข้ามารับชมในคลิปที่ลงเรื่อยๆ นะคะ จะได้มียอดจำนวนการรับชม ชั่วโมงการรับชมเพิ่มขึ้นมั่ง เพราะตอนนี้คงที่อยู่เลยนะคะ ขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ